มองไปที่คุณทักษิณชินวัตรนะผมในฐานะข่าวผมรู้สึกว่าเป็นบุคคลทางการเมืองที่น่าสนใจมาก
ก็เป็นคนที่ผ่านทุกรสชาติผมว่าไม่มีนักการเมืองไม่มีผู้นำประเทศไทยคนไหนเจอแบบที่ท่านเจอ
ครับ
ในขณะเดียวกันนี่ก็เป็นนายกรัฐมนตรีที่มีผลงานจับต้องได้เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนที่สุดและไม่รู้อีกกี่ปีกี่สมัยถึงจะมีนายกรัฐมนตรีที่มีศักยภาพขนาดนี้
ครับ
เพียงแต่ว่าเวทีการเมืองเวทีอำนาจของประเทศไทยเนี่ยท่านนายกทักษิณอาจจะถูกมองเป็นสิ่งแปลกปลอมสำหรับกลไกอำนาจที่เขามีกันอยู่แต่เดิม
อือฮึ
ท่านนายกทักษิณทำให้คำว่าประชาธิปไตยและการเลือกตั้งมันมีชีวิตขึ้นมา
ครับ
ทำให้ชาวบ้านมีความรู้สึกว่าถ้าเลือกพรรคการเมืองที่นโยบาย เลือกผู้นำประเทศที่มีศักยภาพในการบริหารและแก้ปัญหาได้ชีวิตเขาดีขึ้นสี่ปีแรกของรัฐบาลไทยรักไทยโดยนายกทักษิณเนี่ยหลายคนชีวิตเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือนะครับคุณภาพชีวิตของคนไทยโดยเฉพาะคนยากคนจนเนี่ย
ครับ
เขาได้ลุกตื่นขึ้นมาแต่ว่าบางทีกลไกอำนาจที่มันทับซ้อนสังคมไทยอยู่
ครับ
แล้วก็เป็นกระบวนการอำนาจที่เขายึดกุมผลประโยชน์ร่วมกันมายาวนานเขาก็มีความรู้สึกว่าไม่เป็นที่ต้องการ เพราะถ้าหากว่าการเมืองมีเสถียรภาพประชาธิปไตยมีพัฒนาการไปเรื่อยๆประชาชนโตขึ้นทุกวันเนี่ยบางทีพื้นที่ของกลุ่มอำนาจอื่นๆที่เขามีความรู้สึกว่าเขาได้เปรียบมาตลอดมันถูกท้าทาย มันถูกทำให้ขาดความมั่นคงลงไป
ครับ
สำหรับผมคนเป็นนักการเมืองคนเป็นมนุษย์มันมีทั้งด้านบวกด้านลบส่วนที่ท่านนายกทักษิณถูกวิพากษ์วิจารณ์อาจจะไม่ได้รับการยอมรับจากคนจำนวนหนึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจได้
ครับ
เพราะว่ามันไม่มีใครดีเลิศสมบูรณ์พร้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เดินบนเวทีการเมืองเริ่มต้นเป็นนักการเมืองก็มีฝ่ายตรงข้ามแล้ว นี่ธรรมดาชีวิตแต่หักกลบลบหนี้ผมเชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจว่า ถ้า นายกรัฐมนตรีที่ชื่อทักษิณชินวัตรได้บริหารประเทศต่ออีกหนึ่งสมัย
ครับ
ในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อยู่ครบเทอมอีกทีนะครับผมว่าประเทศไทยไม่เป็นแบบนี้
อื้อฮือ
คนยากคนจนหลายต่อหลายคนผมว่าอาจจะโผล่พ้นน้ำขึ้นมา
ครับ
วิวัฒนาการของสังคมพัฒนาการทางเศรษฐกิจคงจะไม่เป็นพายเรือในอ่างเมื่อมามองกับความจริงในปัจจุบันเนี่ยผมก็คิดว่าผู้คนยุคหลังๆที่อาจจะโตไม่ทันหรือจำไม่ได้แล้ว ว่ายุคทักษิณท่านทำงานยังไงท่านมีนโยบายยังไงท่านมีวิธีการในการบริหารประเทศแบบไหนเนี่ยนะครับไม่ต้องไปค้นหาตรงนั้นดูตรงนี้ว่าอดีตนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งซึ่งถูกรัฐประหารแล้วถูกกระทำทางการเมืองซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างอยุติธรรมเนี่ย
ครับ
ท่านมองเรื่องนี้
อืม
แล้วท่านมีวิธีคิดของตัวเองอย่างไร
อือฮึ